ต่าย ชุติมา เผยคำพูดแอฟ ทักษอร หลังได้คุยเรื่องถ่ายภาพคู่อดีตสามีทิมพิธา ต่าย ชุติมา เผยคำพูดหลังได้คุยกับแอฟ ทักษอร เรื่องถ่ายภาพคู่อดีตสามีทิมพิธา ลั่นไม่ได้คิดอะไรและไม่ได้สนใจ เป็นอีกคู่อดีตสามีภรรยาคนดังที่มีแฟนๆเชียร์ให้รีเทิร์นกันมากที่สุด สำหรับคู่ของนักแสดงสาว ต่าย ชุติมากับทิมพิธา ว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ของไทย เพราะแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงช่วยกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกสาวน้องพิพิมเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ทำให้ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัว ผ่านทางอินสตาแกรมอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะลุ้นไม่ขึ้นแล้ว เพราะล่าสุดสาวต่ายแต่งชุดส้มปรี๊ดไปร่วมพูดคุยในรายการ คุยแหลกแดกดึกของมดดำคชภา และถูกพิธีกรสายแซบของเราออกปากแซวแกมแฉว่าเจ้าตัวหัวใจไม่ว่าง กำลังคุยคุยอยู่กับหนุ่มที่อายุน้อยกว่าถึง สิบสอง ปี โดยผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ซึ่งแม่ต่ายเผยว่าความรักครั้งนี้ได้จากการที่ไปมูขอมาจากวัดแห่งหนึ่ง พร้อมขิงว่าความรักครั้งนี้เป็นฝ่ายตนเริ่มจากร้อย ในขณะที่อีกฝ่ายนั้นเริ่มจากศูนย์ ดังนั้นจึงไม่กังวล นอกจากเรื่องความรักของตัวเองแล้ว ต่าย ชุติมายังได้ตอบคำถามเรื่องทิมพิธา อดีตสามีด้วยว่าที่คนเชียร์ให้รีเทิร์นนั้นอาจจะเพราะติดภาพเก่าๆมากกว่า มีคนบอกเคมีเข้ากัน ต่ายรีบแจงแล้วรู้ได้ยังไงว่าเคมีจะไม่เข้ากับคนอื่นด้วย ถามว่าเสียดายไหมที่ตอนนี้ทิมพิธากลายเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศ ต่ายบอกก็ดีแล้วให้เขาเป็นขวัญใจคนอื่นไป ส่วนอยากเห็นอีกฝ่ายเป็นนายกคนที่ สามสิบ หรือเปล่า ต่ายบอกว่าอยากเห็นนะ อยากเห็นประเทศไทยพัฒนาเจริญก้าวหน้าไปกว่านี้ ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้ก็เป็นพ่อแม่ช่วยกันเลี้ยงดูลูกก่อนจะตอบคำถามของแจ็คแฟนฉันว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เห็นพิธากับแอฟ ทักษอรถ่ายรูปด้วยกัน ซึ่งต่ายตอบว่าก็ไม่ได้รู้สึกยังไง นี่ก็คุยกับคุณแอฟ คุณแอฟก็บอกว่าอย่าคิดมากนะ กลัวเข้าใจผิด ก็บอกไปว่าไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้สนใจเลย